สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยคนเก่าคนเดิมของพวกเราครับ โอ้ เดี๋ยวก็ไปทำงานนู้น เดี๋ยวก็มาทำงานนี้อ้าวบ่อตัวนี้จำกันได้หรือเปล่า อาจจะจำกันไม่ค่อยจะได้นะ เพราะว่ามันหลายที่ซะเหลือเกิน บ่อที่ว่ามาลอก แล้วก็ได้ปลานะฮะ นี่ฮะ วันนี้กลับมาฮะ กลับมาลอกบ่อเก่า โดยการตักดินขึ้นดัม เดี๋ยวดูสภาพบ่อก่อนเป็นยังไง โอ้ ดินใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เหลืออีกหน่อยเดียวครับ ไม่มีผลกระทบอะไรเลย บ่อลูกนี้ฝนตกมาก็วิ่งได้ เพราะว่าอะไร ดินมันก็แข็ง ทางออกก็ง่าย นี่ นี่ทางออกก็อยู่แค่นี้เอง ห้าสิบเมตรก็ถึงถนนใหญ่แล้ว วิ่งกันสบายๆ ฝนตกมาก็วิ่งได้ โอ้โห ได้ข่าวว่าวันก่อน ไปงัดต่อ ปีกหักแล้วครับ ปีกหักข้างหนึ่งแล้วครับ ด้านซ้ายมือเห็นกันหรือเปล่า หักแล้วนะ <laughs> ไปเจอตอครับ แล้วเอาเจ้าปีศาจไปงัดตอ ดูฮะ ตอนนี้ก็เหมือนว่าปีกเดี้ยงไปแล้วข้างหนึ่งนะ เมื่อวานก่อนเข้าไปหาผม ถามว่ามีใบมีดรถไถเหลือบ้างเปล่า บอกว่ามี อ่ะ เต็มนะครับ ออกแล้ว บอกว่ามี มาเอาไปเลย บอกไปทำอะไร ปีกผมหักแล้วครับ นี่ต้อง ต้องตีปีกข้างเดียวเนี่ย <laughs> ดึง slope ต้องพยายามดึงทางฝั่งนู้นนะ อย่าดึงฝั่งนี้นะ มันหักแล้ว โอ้ ฟันนี่ยังคมยังแหลมเหมือนเดิมนะ ฟันปีศาจอะได้ไปเลือกตั้งกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะไปเลือกอยู่หรอก นี่ วันนี้ผมว่าน่าจะจบนะ บ่อลูกนี้ฮะ เหลือหน่อยเดียวเอง อืม เราก็นึกว่าจะลงไปอีกชั้นหนึ่ง เอาให้มันสุดๆไปเลยดินนี่ก็เอาไปกบอยู่บ่อลูกรังนะ ที่ว่าเอาลูกรังเขามาฮะ แล้วต้องเอาดินกลับไปกบคืนให้เขาครับ นี่ ผมถามหัวหน้าว่าหมดบ่อนี้พอไหม บอกไม่พอฮะโอ้โหคิดดูเอา หมดไปกี่บ่อแล้วดินน่ะเอาไปกบกลับคืนให้เขาอ่ะยังไม่หมดยังไม่พอต่างหากนะเอ้ยยังไม่พอฮะ ที่ผมจำได้นะนี่บ่อที่สามแล้วนะ ก็คิดเอากันครับ ว่าหัวหน้าโจนี่ไปเอาขุมทรัพย์เขามาเยอะขนาดไหน ขนาดดินบ่อที่สามนี่ยังกบไม่หมดยังไม่พออ่ะ คิดดูเอาครับว่าเยอะไม่เยอะ <laughs> ลูกลังที่เอามาสต็อกไว้นะ อ่าค่อยๆเรียงครับค่อยๆเรียง งานนี้ไม่ได้เอาไปขายเอาไปกบคืนที่บ่อขุมทรัพย์ครับ วิ่งกันกี่คันก็ไม่รู้ไม่ได้ถามเลยวันนี้ เท่าที่เห็นนี่สามคันแล้วสามคันนี้นะ น่าจะแต่มีแต่รถบริษัทนะฮะ เอา เอาแค่นี้แหละ สบายสบายครับบ่อนี้ งานหัวหน้าโจ้นี่ก็มีไปเรื่อยๆนะ แต่ได้ข่าวว่าได้งานหลวงครับ ได้งานหลวง งาน อยู่กับโรงเรียนครับอยู่ที่โรงเรียน ไม่รู้ว่างานอะไร แต่มีการขุดบ่อมีการขนดิน ผมรู้แค่นั้นแหละ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวถ้าไปโรงงาน หลวงเมื่อไหร่ฮะที่โรงเรียนนะงานหลวงอยู่ในโรงเรียนฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามเอาแล้วกัน เมื่อปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วก็ ช่วงหน้าฝนนี่แหละก็ไปทำงานอยู่โรงเรียนครับ มาปีนี้ก็ได้งานโรงเรียนอีกแหละ ผมรู้เลยว่าทำไมช่วงนี้ไม่ไม่ไปยอมทำงาน หลวงที่โรงเรียนครับ นักเรียนยังไม่เปิดเทอม โอ้น่าโจ้ต้องวางแผนไว้อย่างเงี้ยแน่นอนเลยรอให้นักเรียนเปิดเทอมก่อนถึงได้ไปทำงานนะ อันนี้ผมก็พูดไปนะแซวแกไปเล่นๆนะฮะ แซวแกไปเล่นๆไปงั้นแหละ งานแกยังมีอยู่ค้างอยู่ครับหลายที่ก็เลยยังไม่ได้ไปทำงานครับ กะว่าจะเก็บงานนี่แหละกบบอขุมทรัพย์นี่จบผมก็ว่าคิดว่าน่าจะไปนะน่าจะไปโรงงานหลวงที่โรงเรียนฮะ อ่ะพอพอพอลูกพี่พอ โอ้โหคันเมื่อกี้ไม่ใส่เยอะขนาดนี้เลยโอ้ดูทุกคัน ทุกคันหกล้อดั้มTeam งานนี่ จะต้องเบิ้ลเครื่องก่อนนะ ให้ได้รอบก่อนก่อนจะออกตัวฮะ นี่ เนี่ยถึงแล้วถนนเนี่ย ฝนตกมาไงก็วิ่งได้ฮะ อย่าให้ดูเลยเนี่ยเออ เออ ถึงแล้วเลี้ยวขวาออกไปฮะ เออ สบายไหมบ่อนี้ เอาชูอีกแล้วครับชูอีกแล้ว <laughs> คนผู้นี้ไม่เคยให้หกล้อรอครับมีแต่ แม็คโครรอตลอดเจ้าปีศาจรอตลอดชูรอตลอด อย่าไปสอบถามว่าเลือกตั้งยัง อย่านอนทับนอนหลับทับสิบนะ ได้ไปเลือกตั้งยังเนี่ย ได้ไปเลือกตั้งยัง อย่าไม่ไปอีก ไปตอนเที่ยงเลย
ก็ได้ดอก
ฮะ
สี่โมงเย็นนู่นน่ะ
โอ้ตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
คอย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 
<laughs> มีเนี่ยต้องรู้เลยว่าคอยอะไรเนี่ย กะว่าจะเอาไปเอาช็อตเด็ดตอนท้ายๆใช่ไหมช่วงท้ายๆ ฮะ
คอยปากกา
<laughs> เลย อ่ะ เขายังไม่ปิดง่ายๆครับเดี๋ยวใกล้ปิดนี่แหละเดี๋ยวค่อยไปเลือกตั้งครับหัวหน้าโจเรา อ่ะมากันแล้วครับ โอ้โห นั่งจน เหงือกแห้งหมดแล้ว วิ่งกันสี่คันแต่ทำไมเหลืออยู่สามคันไปไหนอีกคันล่ะ อย่ามาฝั่งนี้ดีกว่า เสร็จครับบ่อลูกนี้คุยกับหัวหน้าแล้วว่า ยังไงก็เสร็จครับบ่อลูกนี้ มาดูฝั่งด้านนี้บ้างนะ ว่าบ่อลูกนี้ทำไมมันเสร็จเร็วจังหัวหน้าเห็นหัวหน้าไปทำงานนู่นทำงานนี่ บอกว่าตอนผมไปทำงานที่อื่นน่ะ เล็กสจวตได้นำเจ้าส้มเช้งมาขุดบ่อตรงนี้ฮะ มาขุดบ่อรอครับมีหน้าแต่ผมว่าเอ๊ะทำไมมันหมดไวจัง ดูด้านข้างดิ แกบอกว่าไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมจะลงไปเก็บไปแต่งให้เขาใหม่ เล็กสจวตก็อาศัยว่าตักดินขึ้นดำได้นะ แต่งานละเอียดนี่ยังไม่เท่าไหร่ฮะ เป็นหัวหน้าโจ้ซะส่วนมากกว่าส่วนมาก ที่คอยตามเก็บครับ ตามเก็บงานให้ ก็ยังดีนะยังมีคนคอยช่วยทุ่นแรงฮะ ถ้าแกคนเดียวเนี่ยโห โดดหน้าโดดหลังนั่นแหละ โดดหน้าโดดหลังนั่นแหละกว่าจะเสร็จ แต่ละเจ้าแต่ละที่ คุยแล้วบอกว่า งานทำไมโรงเรียนมันชอบออกช่วงหน้าฝนจัง ปีนี้ได้ไปลุยโรงเรียนอีกแล้วบ่นให้ผมฟังว่า งานโรงเรียนชอบออกหน้าฝน อ่ะเดี๋ยวคอยดูได้สนุกกันอีกแล้วครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็โอ้โห ใส่ซะเต็มกล่องทางก็ลื่นโอ้ เดี๋ยวได้ดูกันครับเหลืออีกไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวได้ไป งานโรงเรียนครับก็น่าโจยว่า เดี๋ยวเก็บงานอีกสักหน่อยก็ได้ไปแล้ว บุงกีใหญ่ๆขนาดนี้แถมติดปีกอีกโอ้โหดูตักแต่ละบุงกีดิ ดูเอาฮะ โอ้ สามบุงกีไปแล้ว น่าจะสี่บุงกีพอนะ อุ้มๆใหญ่ๆอย่างนี้สะใจดีเหมือนกัน ต่อให้รถมาเยอะๆอย่างนี้โอ้โหสบาย อ้าวสี่ไม่พอ ขอแถมอีกหน่อยไง อ้าวนี่ก็ไม่ปลดเกียร์ถอยหลังเลยยังดังอยู่ตีตีตี เอาห้าบุงกีฮะ ห้าบุงกีแบบเต็มๆฮะ อ่าอ้าวแสดงว่าไฟถอยหลังมันช็อต นี่ยังดังตีตีตีอยู่เลย ไปแล้วก็ยังเสียงดังอยู่เลยฮะ อ่ะชูรอต่อไปหัวหน้า เสร็จแน่วันนี้บอกผมไว้งั้นนะถ้าฝนไม่ตกซะก่อน อ่ะเดี๋ยวเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ